อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เรา คึกคะนองเราอยากไปเที่ยว ตื่นเช้าแล้วเดี๋ยวเราไปเขาเล่กันครับ ไปดูหมอก ดูซิว่าจะสวยขนาดไหนครับ เราไปดูกัน ฟ้ามืดฟ้าแจ้งแป๊ดแป๊ด นี่เรากำลังจะไปไหนกันจากเขต
ถามพ่อ
เอาไอ้บอกคานี่ไหม เปิดประตูยันมันลงรถเนี่ยนะ
อ๋ออยู่ในนู้นกันตัวสู
เออแล้ว
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาเลยถ่ายรูปถ่ายรูปพี่สันถ่ายรูปพี่สัน
เห็นเข้ามา
อีกหกร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อ่า
บ่ผ่านแท้
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
พี่พ่อ
โอ้ยตาตุบตาโปกันหมดเลย นู่นนะครับต้องเดินขึ้นไปอีก ทางขึ้นก็มีห้องน้ำให้สำหรับคนมาเช้าแล้ว ปวดท้อง เดี๋ยวเราก็ไม่ขึ้นหรอก ไม่เข้าหรอกเพราะเราเตรียมตัวมาดีแล้ว ไปดูกันครับ โอ้นี่แค่เริ่มต้นขาก็อ่อนแล้ว เดินไปเดินไป เริ่มสูงจากระดับน้ำทะเล สองเมตร ไม่เกี่ยวกับ
พี่โตพี่สันน่ะ
ขี้อยู่
เฮ้ยเขาสิมาเองหรอกไงล่ะ
เออ
มองพี่เฮือนถึงมาเอง
ตื่นมาขี้ตั้งแต่ตีสามนุ่น ทางไหนล่ะมันคือไม่ทางขึ้นหลายแท้
นี่ห้อยรถเขาขึ้นก็สิขึ้นน้ำห้อยรถตัว ถ้าขึ้นท่านี้ก็ เห็นบ่ ขึ้นละ
ไม่ธรรมดาเราเริ่มเหนื่อยกันแล้ว
ล้อปีครับ
โอ้
แม่ง
โอ้โห
แล้วทางที่อยู่เนาะ ไอ้มันเอาเหมือนทางสมัยอื่น
เมื่อกี้ เอาตัวตะของขึ้นไปกันยากไปเฮี้ยงเลย วิ่งสิจะแกวะวิ่ง ระวังหลุดเถียดนะ เฮ้ย เดี๋ยวผู้มาเยือนนะครับโอ้ สูง วิ่งเออ โอ้ พระถังซ้ำจังมาวะเนี่ย นี่ครับ ช่วยลูกด้วย ว้าว เริ่มเป็นจริงแล้ว สถานีแรก ว้าว
หมอกกำลังมา แกแกหมอกกำลังมา พี่เริ่มยากเลย เออหมอกยังสีตัวยังสวย
เออกูบอกแล้วให้มึงมาหนีทะเล แต่ขันมึงมากูก็สิบ่ได้มาดอกมื้อเนี่ย
ฝนตกเนาะ
เริ่มหูเริ่มอือแล้ว เบิดคำสีภาคแล้วล่ะบัดนี้ ถ้ากูว่าแล้ว อย่าสแต็กเรา
เจราคาอยู่
ฮายโย
บอกได้คำเดียวอะ ขาอ่อน
ขาลอย โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
ช่วยแล้ว
นู่น คือไม่น่าอ้วนเลย
ไปเอากล้วย โอ้ จ่าโต้หาย ไปอีก สวัสดีครับ โอ้ยสุดแล้ว ทางไหนงามกว่ากันวะ โอ้
ปวดเหนียว
สวยอยู่ครับสวยสวยสวย มันขึ้นไปมันก็บังต้นไม้แล้ว
มือบัง
เย็น
พระนู่น
นี่นี่นี่ก้อนเมฆนี่ก้อนเมฆ
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปเนี่ยว่ากัน มีแต่ โอ้ทะเลหมอก
ว้าว เราเดินไปอีกนิดนะครับ โอ้ยสวยครับ เจ้าแม่กวนอิม เดินตรงไปอีกนิด นั่นแหละไปอยู่ใต้ฐานพระพรหมนั่น พูดดิ ที่หน้าพุ่น เออ นี่อย่างนี้ ชมทะเลหมอก ป่า
ปอสร
โอเคครับเดินไป
นู่นเลยขึ้นผู้นี้ โอ้ปิดมาสวยเกินไป
นี่แหละมันก็ของก็ออกนะ
รถขึ้นได้อีก
ได้แล้วก็เยอะขึ้นมาเตียว ขันจักรยานเขาก็ขึ้นมาอยู่แหละ
อยู่ข้างรถ
ขึ้นมาก่อสร้างว่า
ลงเขาเลยกี่
สงสัยนั่นดีมันขึ้น วันที่ขึ้นทางทึกมี เออเนี่ยว่ามันขึ้นหันมา ทั้ง นี่บ่ นี่แหละขึ้นนี่แหละแล้วก็ไปขึ้นปุ่น
นี่ ทางเลย
ไปใส่อีก
ขึ้นเขาลูกคนเดียวคนที่ทาง
เตี้ย
เออ
เอา
ไม่ขึ้นมาเลยไปไปเจออยู่
ขึ้นไป
เข้าไปอีก
มันก็ที่ซ้ำกันกับขึ้นนี่ตัวกูว่านี่ ขาสั่นเหมือน
หนักกว่าเดียวถึงทีนะ
เมียนว่าขวดบางลอยหนึ่งคนละอยู่ทั้งยอดทุนนะ ไม่ยังแห้ง เส ยิงตายบ่
ยิงชายอยู่ดิโมเมนต์เนี่ย
<laughs> ฝนเยอะนะ โอ้ยไอหมอกเย็น ไปครับไป ไอหมอกเย็นมาก
อ่ะได้มา ผมยังไหวครับผมยังไหว
ไป อย่าได้ท้อถอย เดี๋ยวมันสินำหาเขาพอประสูซุ้มนั่น ยังโทรหาเอาขึ้น
พื้นที่
ขึ้นไปถึงก่อน
ทรัพยากรท้องถิ่น เออ น้ำ
ไฟแม่ขาคือภาษามาขี้กันวะ ระวังมืดนะครับ
แกงตายได้
มีถากวะวะ
ลุงวันนี้อาจจะมี
โอ้
หาเก็บเห็ดไป
มันมันจะขืนอยู่แล้ว ดีครับ ระวังมืด
ดินโคลน
เดินยุ่มตีนไว้ โอ้ย เดี๋ยว กูก็เริ่มแล้วล่ะ เออใครเนี่ยเว้ย เว้ย <laughs>
เอาดู
เดินนะครับ
เอ้า ที่หอนง่ายบ่ละเก้
จากแล้วเขา ไม่ได้เขียนบอกไว้ติดแล้วเนี่ย
จะมันยังไง
หมดแล้วได้ยินเสียงอยู่
ลุงเขาไอ้นี่
เฮ้ยเขาก็จะพาเกี่ยวขึ้นล่ะ
บ่ได้เบิ่งทะเลหมอกเขาแล้วฝุ่น ไกลเนาะกิโลนึงที่ยังมา
จุดชมวิว
เขาสาวนม เขานมสาว
นี่ครับ เดินไปอีก จุดชมวิวเขานมสาว ปึ๊บ เดินมาตามทางเรื่อยๆครับมีป้ายบอกทางอยู่ โอ้โห ว้าว รอด้วยรอด้วย ต้องมุดต้องมุด
เฮ้ย
โอ้ยกูถ่ายกล่องทางหลังอยู่ มึงปะถ่ายเอาทางหนาวะ ค่อยเอามาประกอบกัน
ถ่ายมาไหม ถ่ายกดถ่ายฟังผิดแล้วเนาะ
เฮ้ย
ได้แล้ว เฮ้ยถ่ายมา
หายแล้ว ชัว โอ้ย
สาวขึ้นมา
ต้อง ปีนป่ายสักนิด ฮึบ ฮึบ
เพื่อนเด้อ
ฮึบ อุ้ย ฮึบ ระวังนะครับตรงนี้ค่อนข้างอันตราย เสาแหบแหบ เขาเล่เขาเล่ โอ้ย ทักกล้วย มึงมาเมื่อยติวะ โอ้ยสู้ ลมเย็นลมเย็น
ออกมาเลยสิ ทันบ่นี่
ทัน โอ้ย ชันนะครับค่อนข้าง อันตรายเลยทีเดียว หมอก ฮึบ ฮึบ โอ้ยโอ้ยเกี่ยวตา เฮ้ย
มาเลย
หูอือแล้ว ก็ยังขึ้นไปอีกนะครับ ยังไม่สุด
ลงเขาแล้ว หมดเลยเนาะ
โอ้เย็น
หมอกมาเบิดแล้วเนาะ
ปึ๊บ น้ำก็บ่เอามาป่ะเนี่ย เริ่มได้ยินเสียงคนแล้วครับแสดงว่าเขามาก่อนเรา
หูดี
หรือเขาอยู่ข้างล่าง
หมาเห่าอยู่ข้างล่าง ลบ
โอ้ลม ลมเย็น เหงื่อออกเลย เรายังยิ้มได้อยู่ <laughs> เผื่อเวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงอ่ะ มาถึงแล้วต้องเผื่อเดินอีกครึ่งชั่วโมง นี่อย่างเร็วนะเราไม่หยุดเลยนี่ ถ้าคนอื่นเขาไม่มีแรงเขาก็พักหน่อยแหละ เผื่อเวลาเป็นหนึ่งชั่วโมงเลยขึ้นเขานี่ โอ้โห ครับ ระวังลื่นนะครับ
ไหนนะครับ
โอ้โห
สองร้อยเมตรครับ ยอดเขา
ฮึบ
เมืองสาว
โอ้โห ฮึบ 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 โอ้ โอ้โหใกล้แล้วครับใกล้จะคุ้มค่าแล้ว ฮึบ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว เฮ้ย ชึบ อันนี้อันตรายมากครับตรงนี้ ที่เหยียบนิดเดียว ฮึบ ลมเย็นครับลม ลมหรือหมอก <laughs> ฮึบ อะไร วิ่งครับวิ่ง ทำไงวิ่งได้เราก็วิ่ง โอ้ย
สิบเมตรสุดท้ายครับ
ไป
ที่ต้องสู้กันต่อไป
จะถึงยอดแล้ว ฮึบ เฮ้ย ถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ฮึบ สวัสดีค่ะ
เราจะขึ้นมา
โอ้โห
ช่างดื้อครับ
ผมไม่ล่ะ ยังอีกเหรอครับ ให้ตายเถอะ เดี๋ยว ถ่ายรูปกันไป สุดยอดไหมครับฝั่งนู้นสวยกว่า
สุดยอดครับ เดี๋ยวมันต้องมีฝั่งข้างหลังอีกครับ ฝั่งข้างหลังกล้องนะครับ ฝั่งนี้มันยังหมอกยังไม่มาครับ มาไม่ถึงครับ
โหดูนู่นเรา
เราจอดอยู่นู่น
แต่ว่านู่นสูงแล้วตรงนี้สูงกว่าอีก
สุดยอดจริงครับ
ไปไปต่อ
ไป เดินต่อ
เริ่มสูงแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อกัน
ตามมาครับตามมา
โอ้ยโอ้ย คุ้มค่าแน่นอน ฮึบฮึบฮึบ สันเขาแล้วครับตรงนี้ สองข้างทาง เดินระวังนะครับ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวกล้องเป็นไรวะ อ่า ฮึบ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  วิ่งครับวิ่ง เฮ้ย ไกลยัง ฮะ ว้าว ถึงแล้ว ครับ
ฝากหน่อยนะคะ
สวยมาก นี่ยังไม่สุดต้องมีอีกเขาหนึ่งเดี๋ยวซูมเราซูมไปดูดีกว่า
แต่ว่าถ้าเราไปเขาโน้น
ซูมซูม ซูมไปซูมไป
มันเบียด
อยู่ตรงนี้ก็พอ
ว้าวจัด อย่าเสื้อเปียกพอมาเช็ดกับโทรศัพท์โทรศัพท์เปียก
เหลือพื้นที่นิดเดียวคนสามร้อยล้านคน ไปครับเรา ไปให้สุด ระวัง รองเท้าไม่เอื้ออำนวยมันไม่ใช่รองเท้าเดินเขา ไปกันครับ ฮึบฮึบ จึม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  โอ้โห
บรรยากาศ ได้ feel มากเลยครับ
คมคม
คุ้มสุดๆ
นะครับ
สุดกว่าคุ้ม
ดู ว้าวว้าว
เฮโย เรามายังไม่สุดครับแต่เราต้องไปอีก
เดี๋ยวไปต่อ
อีกหนึ่งลูกครับ โอเคคือสั้นเห็นแล้ว
โอ้ ไกลเติบอยู่เลย